สวัสดีครับเอ็มครับ ก็วันนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกครับ หัวข้อของเรา วันนี้ก็คือ แพ้เสียงในหัวครับผมเคยอธิบายไว้ในไลฟ์อยู่วันหนึ่งว่าอาการแพ้เสียงในหัวมันเป็นยังไง มันอาจจะเป็น กระแสที่เขาพูดกันแพ้เสียงในหัว แพ้เสียงในหัว ไม่ว่าจะเป็นวงการเกมที่ผมดูคลิป วงการการ์ตูน วงการ ตามข่าวต่างๆเนี่ย เวลาเขาหลุดนะครับ เวลาเขาหลุดพูดอะไรออกมา มันเป็น แล้วเขาก็บอกว่า อุ๊ย โทษที แพ้เสียงในหัว แพ้เสียงในหัว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ ในทางโลกอ่ะมันเป็นอย่างนั้นก็จริง แต่ในทางธรรมครับ อาการแพ้เสียงในหัวเนี่ย หมายความว่าสติเราตามไม่ทันครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการควบคุมอารมณ์กุศล แล้วก็อกุศลอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองอย่างเนี่ย เราจะต้องควบคุมมันให้ได้ จะต้อง control มันให้ได้ ทีนี้บางทีมันมีคำสบถออกมาคำพูด บางคำพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้เจือด้วยกุศลหรืออกุศลโดยตรง บางคำพูดอาจจะเป็นคำพูดเหมือนกับ เป็นคำตอบตามปกติ แต่สติเขาอะครับไม่สามารถที่จะเบรกก่อนที่มันจะออกมาทางวาจาได้ บางคนเนี่ยเผลอตอบออกไป สมมุติว่าเป็นเรื่องที่ทำงาน ทำไมไม่ทำตรงนี้ตรงนี้ทำไมไม่ทำคือแบบหัวหน้าอาจจะสั่งงานเยอะ พอสั่งงานเยอะเนี่ยมันไม่พอใจแล้วคนที่แบบแพ้เสียงในหัวเงี้ยครับ คนที่เขาสติตามไม่ทันตัวอารมณ์ความไม่พอใจเนี่ยเขาอาจจะเผลอพูดออกมาทำไมไม่ทำเองล่ะ สั่งอยู่นั่นแหละหรืออะไรพวกนี้ครับ บางคนอาจจะเผลอไปเถียงพ่อแม่เถียงครูบาอาจารย์ หรือเถียงเพื่อน หรือเถียงผู้ใหญ่ นะครับ เถียงพระสงฆ์หรืออาจจะเกิดมีวาจาที่มันไม่สมควร ผมไม่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ แต่วาจามันเป็นวาจาที่ไม่สมควรที่จะโผล่ออกมา แล้วเขาก็ใช้คำว่าแพ้เสียงในหัว ทีนี้เสียงในหัวมันมาจากไหนครับ เสียงในหัวเนี่ยมันมาจากจิตเราที่ มัน คิดปุ๊บแล้วมันก็พูดเลย สติมันตามไม่ทันครับ คนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิมาไม่ได้ฝึกสติมาเนี่ยครับ สติเขาจะตามไม่ทัน อกุศลในใจ ความโมโห ความโลภรับโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยพอมันตามไม่ทันเนี่ยครับ พอจิตมันคิดปุ๊บมันจะออกทางวาจาเลย อันเนี้ยแล้วเขาก็บางคำเนี่ยมันทำไม่ดี พูดออกไปปุ๊บ คำพูดมันก็กลายเป็นนายเรา เราก็ต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนที่ ฝึกสติมา ฝึกสมาธิมาครับ ตัวสติตัวนี้ครับ เขาจะตรวจจับเจอ อกุศล หรือคำพูดที่ ดีหรือไม่ดี ผมยกตัวอย่างเนี่ยคำพูดที่ไม่ดีมันจะมีเยอะใช่ไหมครับส่วนคำพูดที่ ไม่ได้เป็นปัญหาอาจจะเป็นสายของกามราคะ เนี่ยครับคือบางคนแบบไปเจอสาวสวย ไปเจอสาวสวยหรือไปเจอหนุ่มหล่อเนี่ยครับ เราก็แบบเผลอพูดออกมาเฮ้ยหล่อจังเลยเฮ้ยโคตรน่ารัก หรือไม่ก็ไปเห็นอะไรที่มันวับวับแวมแวมแล้วก็แบบขาวจั๊วเลยคือแบบมันเผลอพูดออกไปแล้วมันไม่เป็นผลดีต่อผู้พูดครับฉะนั้น ไอสิ่งที่มันมาจากจิตเรา แล้วทำไมมันขึ้นมาในจิตเราผมบอกเลยว่าก็คือเรานั่นแหละครับก็คือมันเป็นสันดานเรา สันดานเราเลยครับนิสัยเราเลยครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดแบบเดียวกับเราไม่ใช่ทุกคนจะคิดเหมือนเราทำเหมือนเราบางคนคิดไม่เหมือนกันฉะนั้นคนที่คำว่าคนที่หลุดเสียงในหัวออกมาแต่ละคำของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าเราฝึกสมาธิมาระดับหนึ่ง เราสังเกตตัวเองใช่ไหมครับอย่างที่เคยเรียนกันไปฝึกเอ้ยรู้ตัวดึงกลับเฮ้ยเราไม่ได้อยู่กับสมาธิแล้วไม่ได้อยู่การฝึกละดึงกลับดึงกลับฝึกรู้ตัวฝึกมีสติ นะครับถ้าเราไม่ฝึกรู้ตัวไม่ฝึกมีสติพวกเนี้ย เดี๋ยวก็จะ เกิดอาการแพ้เสียงในหัวมาแล้วมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเราเพราะว่ามันเป็นคำพูดแล้วก็กริยาของตัวเราเองนะครับผม อันนี้ก็ต้องฝากไว้ทีนี้ถ้าคนที่เขาฝึกมา ครับสติเขาจะตรวจเจอตั้งแต่ในใจละ เขาจะตรวจเจอตั้งแต่ในใจแล้วว่าเฮ้ยเราไม่พอใจคนนี้เรารู้สึกโลภเรารู้สึกอยากได้เรารู้สึกมีมานะมันยอมไม่ได้เรารู้สึกอยากจะเถียงเรารู้สึกอยากจะสวนเรารู้สึกอยากจะ ไม่พอใจเลยเรารู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิด ขึ้นมาครับก่อนที่มันจะออกมาทางวาจาตอนที่มันยังอยู่ในใจหรือเพิ่งออกมาแค่นิดเดียวก็ตามครับคนที่เขาฝึกสติมาดีนะครับ มันจะ ตรวจจับเจอพอตรวจจับเจอเสร็จปุ๊บเขาก็จะ ชั่งใจแล้วว่าคำพูดเหล่านั้นนะครับควรพูดหรือไม่ควรพูดหรือ มันควรพูดคำพูดแบบไหนที่ไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนทั้งสองฝ่ายหรือไปเบียดเบียน ทั้งสองฝ่ายเดิมทีอะครับคนที่ฝึกสมาธิคนที่เดิมทีตามปกตินะคนที่ฝึกสมาธิเขาจะทำทาน เขาจะรักษาศีลแล้วก็ฝึกสมาธิ รักษาศีลครับรักษาศีลเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เขาฝึกสมาธิเนี่ยเขาจะเวลาเขาพิจารณาเนี่ยเขาจะพิจารณาเรื่องศีลก่อน ว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันผิดศีลหรือเปล่า นะครับถ้ามันผิดศีลเนี่ยอันดับแรกเนี่ย เขาจะเฮ้ยหลีกเลี่ยงวิธีที่หรือคำตอบหรือการตัดสินใจที่มันผิดศีลทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันคลุมเครือ ถ้ามันคลุมเครือเนี่ย step ต่อไปที่เราจะพิจารณาเนี่ยก็คือ ทำไปแล้วเนี่ยจิตเราเป็นกุศลหรืออกุศลถ้าทำไปด้วยจิตอกุศลเราจะไม่ทำเขาก็จะพิจารณาแบบนี้นะครับทีนี้ต่อมานะครับนอกจากดูตัวเองแล้วแล้วก็ทำไปแล้วเนี่ยอีกฝ่ายจะเกิดอกุศลหรือเปล่า หรือเกิดกุศลถ้าเกิดอกุศลเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความไม่พอใจงอนทะเลาะกันได้ ใช่ไหมครับเขาก็จะคิดพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่เขาจะพูดหรือเขาจะทำเนี่ยมันเกิด เป็นกุศลหรืออกุศล แล้วหรือไม่ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ทีนี้มันสามารถที่จะประนีประนอมกันได้แต่ถึงผมจะอธิบายแบบนี้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในจิตเนี่ย มันเร็วมากครับมันโหมันซับซ้อนมันคิดกันเยอะมากเลยแต่ข้างนอกครับมันจะแบบเหมือนกับเวลาผ่านไปไม่นานครับ แต่จิต สติข้างในมันพิจารณาแล้วคำพูดนี้ไม่ควรพูดเขาควรพูดแบบนี้ คำพูดนี้ไม่ควรจะ ใช้วิธีพูดอ้อมมากกว่านี้นะครับมันก็จะ เป็นประมาณนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าการคิดอยู่ในใจเราสามารถที่จะ กดควบคุมให้มันอยู่นะภายในใจได้เนี่ยก็จะดีที่สุดไม่ออกมาเบียดเบียนผู้อื่นทางวาจาหรือทางกาย นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโลกปัจจุบันนี้ที่เขาพูดถึงการแพ้เสียงในหัวนะครับแพ้เสียงในหัวอย่างที่ผมเจอบ่อยๆสมมุติว่าดูคลิปเกมคลิปเกมมีคนไลฟ์เกมอยู่นะครับยูทูบเบอร์เจ้าดังๆไลฟ์เกมอยู่ก็จะมีคนที่แบบพิมพ์มาอันนู้นสิไปนู้นสิไปนู้นสิ คือเหมือนกับไปสั่งไป control เขาไปบอกเขาหรือไป spoil เขาครับ เขาก็บางทีเขาก็สวนนะครับไม่จำเป็นครับไม่เอาครับเป็นไรครับแพ้เสียงในหัวแล้วครับอะไรเงี้ย มันก็แซวกันไปแซวกันมานะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องตลกหรือเฮฮาเนี่ยก็ไม่ซีเรียสนะครับแต่ถ้าการแพ้เสียงในหัวของเราเนี่ยทำให้ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นเดือดร้อนแล้วออกมาด้วยกุศลเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่ควรนะครับผมฉะนั้นการฝึกสมาธินะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับฝึกสมาธิฝึกสตินะครับเพื่อให้เราตามรู้ทันสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะได้ไม่แพ้เสียงในหัวนะครับโอเค นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse นะครับผมติชมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับมีเรื่องไหนนะครับอยากจะฟังอยากจะให้ผมทำคลิปก็บอกเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ